สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ นครแดงโปรโมชั่นพามาที่ ท่าเรือ ประมงนะครับจังหวัดปัตตานีหรือชาวบ้านเรียก ด้วยกันว่า ท่าเรือน้ำลึกนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนบกนะครับ ในแม่น้ำปัตตานีก็จะมีเรือประมงจอดอยู่เยอะแยะไปหมดนะครับ นะครับกลับจากหาปลา อยู่ระหว่างซ่อมแซม ซ่อมบำรุงเครื่องจักรเรือซ่อมอวนนะครับ ลำนี้ก็อยู่ระหว่างซ่อมนะครับ ระหว่างซ่อมใหญ่ลำนี้ เราก็ดูไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ จอด เยอะแยะนะครับซ้อนสามซ้อนสี่นะครับ นี่ครับ อันนี้จอดห้าคันนะครับนี่เป็นเรือปั่นไฟนะครับ เป็นเรือ ซ่อมบำรุงนะครับ โชควิชัยนาวีโชควิชัยนาวีและประเสริฐพรนะครับ แม่น้ำปัตตานีตอนเที่ยงเที่ยงวันนะครับ ก็จะค่อนข้างสงบนะครับ เรือประมงส่วนมากก็จะออก เช้าหรือเย็นนะครับ สภาพที่มองเห็นก็คือท่าเรือประมงปัตตานี หรือที่ชาวบ้านเรียกท่าเรือประมงน้ำลึกนะครับ นี่ก็คือแม่น้ำปัตตานีนะครับ ฝั่งทางด้านเข้าตัวเมือง หรือว่าฝั่งทาง ขึ้นไปต้นน้ำนะครับ ต้นน้ำปัตตานีจะอยู่ที่ ป่าฮาราบาลานะครับ จากเขื่อนบางลาง ไหลลงมาเรื่อยนะครับผ่านจังหวัดยะลา ผ่านจังหวัดปัตตานีแล้วก็ลงทะเลอ่าวไทยที่ปากอ่าวปัตตานีนะครับ ปัตตานียามเที่ยงนะครับแม่น้ำปัตตานี ก็จะมี เรือจอดสองริมตลิ่งทั้งสองฝั่งนะครับ ครับก็ขอเพียงยุติเพียงเท่านี้ครับเพื่อให้เห็นบรรยากาศ สบายๆครับผม